วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการ ทีมเพชรบูรณ์ช่วยแชร์ พาน้องช้อป รับเปิดเทอม ปีที่ สี่ โดยมีนายมาโนช คงรัตนชาติ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวรายงาน โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสังคมแห่งการแบ่งปัน และสร้างโอกาสให้เด็กกลุ่มเปราะบาง จากฐานข้อมูลของระบบ ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม และ เอ็ม เอส โอ Logbook ในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการพาเด็กเลือกซื้อชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน และเครื่องอุปโภคบริโภค พาเด็กเล่นเครื่องเล่นในโซนเครื่องเล่นเด็ก และรับประทานอาหารกลางวันชุด เค เอฟ ซี Lunch Box
สำหรับโครงการในวันนี้นะครับเป็นโครงการที่ ทีมเพชรบูรณ์ซึ่งหมายถึงพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐนะครับทางหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านนะครับทางภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นโลตัสหรือว่าทางบริษัทห้างร้านต่างๆและรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาช่วยกันสร้างความสุขให้กับเด็กๆนะครับโดยการ สร้างการแบ่งปันสร้างความเอื้ออาทรเพื่อความสุขนะครับของการให้นะครับให้กับเด็กๆที่ เป็นผู้ด้อยโอกาสผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับมา มาช็อปในเรื่องของสินค้าสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตรวมถึงอุปกรณ์การเรียนการศึกษาเป็นการลดภาระของผู้ปกครองที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับให้สามารถที่จะดูแลบุตรหลานได้อย่างมีความสุขก็สมกับที่โครงการเพชรบูรณ์พอเพียงกำหนดว่ากินอิ่มนอนอุ่นทุนดี ชีวีพร้อมน้อมพัฒนานะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณกับส่วนราชการทุกส่วนนะครับแล้วก็ ทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่เข้าสนับสนุนโครงการโดยในปีนี้ถือเป็นปีที่สี่นะครับที่ทำกิจกรรมโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการที่ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับแต่เป็นการที่ระดมทุนจากจาก เพื่อนข้าราชการจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายมาช่วยกันสนับสนุนเด็กแล้วก็ปีนี้มีเด็กจำนวนถึงสี่สิบคนนะครับที่ได้รับการดูแลได้รับการสนับสนุนในเรื่องของ สินค้าที่จะเอาไปใช้อุปโภคบริโภคนะครับหรือว่าใช้ในการเรียนการศึกษาต่อไป นอกจากนั้นวันนี้เห็นเด็กมีความสุขนะครับจากการที่ได้ มาช็อปนะครับโดยผู้ใหญ่ใจดีพาช็อปแล้วก็ยังพาเล่นของเล่นนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของ โลตัส ที่เพชรบูรณ์สาขาเพชรบูรณ์ในวันนี้นะครับแล้วก็ยังได้ทำรับประทานอาหารอร่อยๆจาก เค เอฟ ซี ด้วยต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมกับโครงการนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะครับให้คงอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์เราต่อไปแล้วก็มาสนับสนุนกันทุกปีทุกปีไปนะครับ